อ่าสวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งกล่อง A-Tech ว่าติดตั้งกับรถเนี่ยติดตั้งไปแล้วจะเป็นยังไงอ่าวันนี้มีลูกค้ามาคันหนึ่งคือรถ Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าติดตั้งไปแล้วจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของรถก่อนครับ สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับผม
อ่าตอนนี้ผมจะมาติดตั้งกล่อง A-Tech
ครับ
นะครับทีนี้พี่เอก็พอมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่า A-Tech เนี่ยมีคุณสมบัติยังไง
ครับผม
ติดตั้งไปแล้วจะเป็นยังไงครับพี่เอก็
ครับ
จะรู้สึกยังไงครับ
ครับก็พอดีไอ้ข้อมูลตัวเนี้ยผมพอได้มาจากทาง
ครับ
เค เค พี Car Wash นะครับผมเป็นลูกค้าของเขาอยู่
อ๋อครับผม โอเค
เขาก็แนะนำมาว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของอัตราเร่ง
อัตราเร่งดีขึ้นครับกำลังไฟ
เรื่องของกำลังไฟ เรื่องของการประหยัดน้ำมัน
อ่าใช่ครับผม
ใช่ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะลองดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำได้จริงอย่างที่เขา บอกผมไว้ไหม
ที่เขาบอกไว้โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะให้ช่างมาติดตั้งรถพี่เอเลยนะครับอ่า
อ่ะ
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรถ Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ติดกล่องติดตั้งกล่อง A-Tech เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดที่ผมบอกครับก็คือดูสายขั้วให้ดีบวกลบให้ถูกต้อง แล้วก็หาที่ยึดกล่องให้เรียบร้อย จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อย อ่าทีนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเครื่องยนต์ อ่าดูกล่อง A-Tech เริ่มทำงานนะครับนี่ไฟจะติดไดชาร์จในเมื่อไดชาร์จทำงานเนี่ยไฟกล่องของกล่อง A-Tech ก็จะติด นี้มาดูรอบของเครื่องยนต์ รู้สึกว่ารอบของเครื่องยนต์เนี่ยจะเดินนิ่งขึ้นกว่าเดิม จะเดินเรียบขึ้น
ก็ลองวิ่งดูอะเอ๊ะลองเปิดแอร์
อ่าทีนี้เดี๋ยวลองลองลองจะมาดูนะครับ ว่าเปิดแอร์แล้วเนี่ยจะมีการกระชากแค่ไหนนะครับ ของเครื่องยนต์ อ่า ทีนี้ก็รู้สึกว่าเครื่องเดินเรียบขึ้น แต่ก่อนหน้านี้จะสั่นสั่นมากกว่านี้นะครับ อันนี้ติดไปแล้ว ก็เดินเรียบขึ้น นี่เดี๋ยวก็ลองให้เจ้าของรถเนี่ยลองเอาไปใช้งานดู ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไง โอเคสำหรับวันนี้ ผมก็ ขอจบแค่นี้ สำหรับรถ Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม